เสียงด้วยเสียงต้องมีเสียงประกอบด้วย
น้ำค่ะ
เอาใหม่นี่เสียงประกอบอะไรนะ
บุ้ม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 
ขอเสียงที่ เร้าใจครูกว่านี้ได้ไหม ขอเป็นเสียงที่เร้าใจ คุณครูลูกแก้วกับครูปางน่าจะได้บอกไปแล้วใช่ไหมคะว่าทำไม ต้องทำให้พิเศษ ทำไมคะ ทวนหน่อย
จะได้จำได้
จะได้จำได้ใช่เพราะว่ามันธรรมดานะคะเราจะจำสิ่งที่มันประทับมาในความรู้สึกของเราได้เอามาพิเศษลูกป่ะ เสียงก็เป็นเสียงที่พิเศษท่าก็เป็นท่าที่พิเศษ ดูแล้วต้องรู้สึก อ้าวยอมโอเค ยอมก็ได้ ด้วยความ ใจกล้า ของเราไป จ้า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 เอ็ม อะไรไม่เอาไม่เอา ลองมีความมุ่งมั่นเข้าไปสู่เป้าหมายกว่านี้สิคะ ความมุ่งมั่นเข้าไปสู่เป้าหมาย ไปเลย โอเค เดี๋ยว
เป้าหมายคือ
มุ่งมั่นกับเลอะเทอะไม่เหมือนกันนะ เป้าหมายคือใครไม่มีใครรู้เลยสุดท้าย จบที่ครูเบล
เมื่อกี้นึกว่าชื่อเฟีย กลัวนิดนึง
อ้าวยอมป้า